สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสามัคคีประชาชนนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันค่ะณัฐสรเลิศเตชะสกุล คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะบ้านเมืองของเราก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อค่ะ มีการดูแลโดยรัฐบาลทหาร แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ตอนนี้เป็นประเด็นใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ ปากท้องของพี่น้องประชาชน สินค้าราคาแพงขึ้น แม้ว่าน้ำมันจะมีราคาที่ลดลงก็ตาม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้ก็อีกหลากหลายประเด็นค่ะ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เราได้วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ ท่านอมรินทร์คอมันนักธุรกิจระหว่างประเทศ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
โอ้โห ตอนนี้ผ่านไปทางทิศทางไหนก็ตามเนี่ย ชาวบ้านบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าเศรษฐกิจแย่จริงๆ ของราคาแพง คนผู้ประกอบการผู้ซื้อเองนี่ประสบปัญหานี้กันหมด เกิดอะไรขึ้นคะ
คือ ระยะนี้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่า พวกที่ทำกิจการ
ค่ะ
อุปโภคบริโภคทั้งหลายนะ
ค่ะ
แทนที่จะ มีใจนะครับในการที่จะ ให้ความยุติธรรมแก่ผู้บริโภค
ค่ะ
นะ ก็พยายามที่จะ เอาเปรียบ
ค่ะ
ผู้บริโภคอย่างที่เมื่อกี้นี้คุณได้พูดถึงนะ ว่าเอ๊ะน้ำมันก็ลง
อืม น้ำมันก็ลงลง
นะครับ อะไรอะไรก็มันน่าจะลงไปด้วยนะครับแต่มันก็ไม่มีไม่ได้มีไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แสดงว่าผู้ประกอบการเนี่ยไม่ได้ให้ความยุติธรรม ที่แก่ผู้บริโภคนะครับนอกจากนั้นแล้วทางการไทยนะที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายในการควบคุม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้ไม่ให้ สินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหลายเนี่ยขึ้นราคานะครับที่มีผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่
ค่ะ
ของประชาชนก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างแท้จริง
ค่ะ
นะ อย่างบางครั้ง พอพอไข่เช่นไข่แพงเนี้ยนะครับก็ไปเปิด ไปเปิดเต็นท์ขายไข่
ค่ะ
นะ
อืม
เป็นตามจุดต่างๆซึ่งมันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา
ค่ะ
นะครับมันมันเป็นวิธีแก้ปัญหาแบบอนุบาลน่ะนะ อนุบาลบางทียังมีความคิดมากกว่านี้เลย
ค่ะ
นะครับ เราต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ นะ
ค่ะ
ต้นเหตุเราต้องดูต้นทุนของเขา มันถูกหรือเปล่า
ค่ะ
มันเป็นยังไงนะวัตถุดิบของเขาเป็นยังไงที่แท้จริงเป็นไง
ค่ะ
นะครับค่อยๆไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วดูที่ว่าเขาให้ความยุติธรรมแก่ผู้บริโภคหรือเปล่าถ้าไม่ให้ความยุติธรรมแก่ผู้บริโภคก็ต้องมีบท ลงโทษที่หนักด้วย
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ปรับไม่กี่พันไม่กี่หมื่นอย่างนี้ไม่ได้หรือไม่กี่แสนก็ยังไม่ได้เลย
ค่ะ
นะก็จะต้องมีการปรับที่ ที่ที่มากแล้วแต่รายใหญ่รายเล็กไป
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ก็จะมีพวกนักวิชาการบ้างนักธุรกิจบ้างนะฮะ
ค่ะ
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กันนะว่า โอ้ย รัฐบาลต้องกระตุ้นกำลังซื้อของประชาชน
ค่ะ
นะครับผมบอกเลยบอกว่าพวกคุณนี่เป็นนักธุรกิจที่เห็นแก่ตัวมาก นะ
ค่ะ
คุณคิดแต่ให้เขาจะซื้อของคุณเท่านั้นน่ะทำไมคุณไม่ขอร้องแล้วไม่บอกรัฐบาลแนะนำรัฐบาล ให้ ให้ให้ให้คนไทยเราเนี่ยเป็นเป็นผู้ผลิตบ้างล่ะ
ค่ะอืม
นะต้องเป็นผู้ผลิตครับเพื่อการส่งออกหรือบริโภคในประเทศก็แล้วแต่
ค่ะ
นะไม่ใช่ให้เป็นผู้บริโภคซื้อของพวกพวกคุณอย่างเดียวเท่านั้นน่ะ
ค่ะ
มันไม่ถูกเรื่องนะรัฐบาลก็ผู้ ผู้ที่รับผิดชอบทางด้านเศรษฐกิจ ของรัฐบาล
ค่ะ
นะ ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้ดำเนิน การให้ถูกต้องเพราะรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลทหาร
ค่ะ
นะทหาร ไม่ไม่สันทัดในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ นะครับหรือปากท้องของประชาชนนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่สันทัดเลยอ่ะนะ
อืม ค่ะ
แล้วยิ่งมาได้ ทีมเศรษฐกิจถ้าไม่ได้เรื่องนะครับ
ค่ะ
ยิ่งทหารก็จะไปเร็วเข้าไปอีก
อืมค่ะ
แต่ว่าทหารไปเร็วไปช้าไม่สำคัญนะ
ค่ะ
นะมันสำคัญที่ประชาชนเนี่ยเขาเดือดร้อนนะ
อืม ตอนนี้ประเทศนี่แหละกำลังจะไปแล้วล่ะ
นะ
ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนกันทุกหนระแหง
อ่านะครับ ประชาชนก็เดือด เดือดร้อนแล้วอีกประการหนึ่งก็คือว่าการทำกินของคนไทยทุกวันนี้
ค่ะ
นะครับ ก็ลำบากลงทุกวันทุกวัน
ค่ะ
นะคนตกงานก็เยอะ นะอย่างอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างให้ ไอ้ความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วทางด้านไอ้เทคโนโลยีที่นำเข้ามาจากต่างประเทศอะ
ค่ะ
นะ มันสร้างความวิบัติให้แก่การทำกินของคนไทยไม่น้อย
ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่น สายการบินเงี้ยเมื่อก่อนคุณจะเห็นว่าเวลาจะเราจะไปไหนไปซื้อตั๋วเรือบิน
อืม ค่ะ
เราก็ ไปที่บริษัทที่เขาขายตั๋วเรือบินที่มีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง
ค่ะ
นะแล้วก็มีคนทำงานหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ
วันนี้คนเหล่านั้นแทบจะตกงานกันหมดแล้ว
อืม คือใช้เทคโนโลยีเข้ามาจนทำให้
นะ
เอ่อ บุคลากรในประเทศเองเนี่ยไม่มีงานทำ
ใช่ครับนะแล้วแล้วยิ่งตอนหลังยิ่งมาบ้าเรื่องเกี่ยวกับไอ้
ค่ะ
ไอ้ไอ้เทคโนโลยีอะไรก็ไม่ทราบนะฮะ
ค่ะ
เข้ามามากขึ้นมากขึ้นแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่า รัฐบาลทั้งที่โดยเฉพาะยิ่งที่ผ่านผ่านมานะ
ค่ะ
ไม่รู้จักที่จะปกป้องธุรกิจประเภท ต่างๆที่สำคัญสำคัญ
ค่ะ
ไว้ให้แก่คนไทยทำ
อืม
อย่างเช่นประ ประเภทบริการนะครับซึ่งคนไทยไม่จำเป็นจะต้อง
ค่ะ
ไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้การลงทุนอย่างมากมาย
ค่ะ
ไม่ต้องไปยืมเงินธนาคารอย่างเช่นภาคบริการผมจะยกตัวอย่างให้อย่างเช่นขายรถอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตัวแทนขายรถนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้บริษัทต่างประเทศเข้ามากันเยอะแยะเลย
ค่ะ
นะผลิตรถเองด้วยขายรถเองด้วยประกอบรถเองด้วยเสร็จหมด
อืม
นะคนไทยเพียงได้ได้เศษเนื้อเศษกระดูกคนนั้นนะ
ค่ะ
นะครับที่จริงแล้วเมื่อเขาผลิตเขาก็ขายเขาก็ได้กำไรอยู่แล้วจากรถนะก็เราก็คนไทยก็ควรจะได้ส่วนที่เป็นเนื้อเป็นหนังพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้คนไทยก็มีงานทำมีฐานะดีขึ้น
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นหรือในกิจการอื่นๆเนี่ยสายการบินเหมือนกันอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนน่ะคนไทยควรจะได้ขายตั๋วเรือบิน
ค่ะ
ไม่ใช่ให้บริษัทเรือบินมันมาขายตั๋วมันเองด้วย
ค่ะ คืออาจารย์กำลัง
อย่างหมด
ค่ะ ท่านกำลังจะบอกว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าผู้ผลิต พ่อค้าคนกลางคือคนเดียวกัน คนไทยคืออาจจะเป็นระดับสามแล้วล่ะ เป็นซาปัวแล้วล่ะเป็นผู้บริโภคแล้วล่ะ
อ่า ใช่ ใช่
ทำให้ตรงตรงส่วนเนี้ย เศรษฐกิจไทยเนี่ยเลยแย่ลงเข้าไปอีก
เลยแย่ลงครับนะเมื่อแย่ลงอะไรเกิดขึ้นครับเพราะว่า
ค่ะ
ประเทศเนี่ยมันประกอบด้วยครอบครัวเป็นพื้นฐาน
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าครอบครัวถ้าผู้นำของครอบครัวเนี่ยเขาไม่มีงานทำ นะหรือมีงานทำมีรายได้น้อยนะครับเช่นบางคนจบมหาวิทยาลัยนะ แต่ต้องไป ไปขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งเป็นอาชีพที่มีเกียรติผมยอมรับนะแต่ว่ารายได้เขาน้อยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วไม่ใช่น้อยอย่างเดียวนะครับเขามีความเสี่ยงด้วย
ค่ะ
นะไม่มีความเสี่ยงไม่ใช่ไม่มีมีความเสี่ยงไม่มีมีความเสี่ยงอย่างเดียว รายได้น้อยนะแล้วก็สุขภาพก็แย่
ค่ะ
นะครับเพราะก็ต้องตามหลังรถเมล์ซึ่งมีควันพิษรถยนต์มีความพิษควันพิษอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
อืม ค่ะ ซึ่งการจบการศึกษาของเขาเนี่ยอาจจะมีศักยภาพสามารถพัฒนาประเทศหรือไปอยู่ตรงส่วนไหนในงาน่ต่างๆได้มากกว่านี้
ใช ใช่นะฮะ
ค่ะ
คือที่ผ่านมานะฮะนับสิบรัฐบาลได้มั้ง
ค่ะ
นะครับ สิบสิบรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้ทุ่มเท ให้ความสำคัญในการสร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่า
ค่ะ
นะครับ ที่มีคุณค่า อย่างเช่น ประเทศสิงคโปร์
ค่ะ
นะไม่มีทรัพยากรอะไรเลยแต่ว่าสิ่งที่เขามีนะคือทรัพยากรมนุษย์
อืม ค่ะ
นะครับทรัพยากรมนุษย์นี่เหนือทรัพยากรอย่างอื่นทั้งสิ้น
ค่ะ
นะอย่างดูอย่างประเทศที่มีน้ำมัน
ค่ะ
นะประเทศที่มีน้ำมันเยอะแยะอย่างเช่นไนจีเรียอย่างเงี้ยนะหรือประเทศอื่นๆที่มีน้ำมันอย่างเงี้ย ก็ปรากฏว่า ทรัพยากรเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้สร้างความอยู่ดีกินดีมากมายนักแก่ประชาชน
ค่ะ
ดีไม่ดีบางประเทศจะอดอยากเข้าไปอีก
อืม ค่ะ
นะอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า รัฐบาลเนี่ยจำเป็นนะครับที่จะต้องสร้างทรัพยากรมนุษย์
ค่ะ
นะคนไทยให้มีความเข้มแข็ง
ค่ะ
นะครับต้องสนับสนุนเขา การศึกษาอะไรๆต่างๆเหล่านี้นะนี่พูดถึงการศึกษานะครับกี่รัฐบาลมาแล้วเนี่ยนะที่ทำร้ายประชาชนทำร้ายประเทศชาติดังเช่นการแปรรูป
มหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยต่างๆ
ค่ะคือตอนนี้นี่มหาวิทยาลัยนี่ก็แข่งกันออกนอกระบบอะแต่ละวันคือ
อ่านะฮะแข่งกันออกนอกระบบเพื่อที่จะแสวงหาผลประโยชน์กัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่จริงแล้วเนี่ยผมอยากจะเรียนตรงๆนะครับ ว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องออกนอกระบบเลยนะฮะ
ค่ะ
เก็บไว้เป็นของรัฐเพื่อประโยชน์ของประชาชนเพื่อที่จะสร้าง
ค่ะ
ประชาชนแต่รัฐจำเป็นที่จะต้อง ให้ความสนับสนุนแก่มหาวิทยาลัยเหล่านั้นนะฮะไม่ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์หรือใครก็ตามนะครับให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยมีชีวิตอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
สามารถทำงานได้และชีวิตมีความมั่นคง
ค่ะ คือเขาบอกว่าหลายหลายคนเนี่ยก็พูดกันว่าจริงๆแล้วอาชีพครูบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยเป็นอาชีพที่สำคัญมาก เพราะต้องบ่มเพาะคนในประเทศให้มีการศึกษาให้มีศักยภาพ แต่ครูกลับเป็นอาชีพที่คือไม่มีใครจบมาไม่มีงานทำตกงานก็มาเป็นครู
ใช่
ค่าตอบแทนก็น้อย
แล้วนอกจากนั้นนะครูแต่ละท่านนะครับก็ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่มากมายเลยทีเดียวนะฮะแล้วแล้วก็จิตใจที่จะอบรมศึกษาเป็นแม่พิมพ์พ่อพิมพ์ที่ที่ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีก็ก็ก็ไม่มีศักยภาพพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่ามาโดนภาวะเศรษฐกิจนะ
อืมค่ะ
และความไม่เอาใจใส่ของผู้บริหารประเทศ
ค่ะ
อันนี้แหละครับคือคือความเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นมาตลอด ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
นะ
ตอนนี้คุณครูหลาย ๆ ท่านเนี่ยเขาก็บ่นกันว่าหน้าที่หลักเนี่ยไม่ใช่การสอนแล้วนะคะท่านอมรินทร์แต่กลายเป็นการประเมิน คือวันหนึ่งเนี่ยต้องทำแบบประเมินเยอะมาก ประเมินโรงเรียน ประเมินนักเรียน ประเมินการเรียนการสอนส่งกระทรวงเกิดอะไรขึ้นคะ
คือคนกระทรวงคนโง่คงโง่มั้ง <laughs> นะไม่รู้อะไรก็ต้องให้คนนี้มาให้ให้ให้ครูมา
<laughs> ค่ะ
ให้ให้ข้อมูลข่าวสารอะไรอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
นี่แหละฮะคือ เอ่อคือความล้มเหลวของการศึกษาในการที่จะสร้างทรัพยากรมนุษย์แล้วเราก็ดันจะไปเปิด เอ อี ซี ซะอีก
ค่ะ
นะในขณะที่คนไทยไม่มีความพร้อม
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวมันก็เหมือนกับที่เปิดให้ร้านไอ้ค้า ยักษ์ค้าปลีกต่างชาติเข้ามาเปิดแล้วมันก็บอกไอ้พวกนักการเมืองไอ้พวกผู้บริหารประเทศสารเลวทั้งหลายนะ
ค่ะ
มันก็เที่ยวบอกว่าเอ้ยพวกคุณต้องปรับตัวเร็วต้องรีบปรับตัวต้องอะไร
อืม ค่ะ
ต่างๆมันจะปรับกันทันได้ยังไงอะคุณ
อืม
ไอ้นั่นมันคลื่นมายักษ์มหาศาลเดียว
ค่ะ
นี่เป็นคลื่นลูกเล็กๆนะมันก็กินไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์นะ
ค่ะ ค่ะ
มีความเด็ดขาดที่จะปกป้อง ผลประโยชน์ของประเทศชาติและของประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เมื่อกี้ท่านพูดถึงการศึกษาที่ตอนนี้กำลังออกนอกระบบมหาวิทยาลัยออกนอกระบบ อย่างนี้แล้วเนี่ยเมื่อออกนอกระบบแล้วผลกระทบต่อนักเรียนนักศึกษาหรือครอบครัวของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็มาออกนอกระบบนะครับ แล้วก็มันก็จะแพงขึ้นนะสิ
ค่ะ คือหนึ่งค่าเล่าเรียนเนี่ยแพงขึ้นละ
ค่าเราเรียนก็แพงขึ้นโอกาสที่จะนั่นอะไรต่างๆนะเขาก็
ค่ะ
แพงขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็จะอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มก้อนของของพวกคณาจารย์บางกลุ่ม
ค่ะ
นะจะเข้าไปฮุบมหาวิทยาลัยเลย
อืมค่ะ
นะแล้วก็หากินกันในมหาวิทยาลัยนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตราย
ค่ะ
นะฮะ มันหรือหรือเอาพวกพวกตัวเองเข้ามาอะไรต่ออะไรเข้ามา
อืม
ถ้ามันเป็นของรัฐนะฮะแล้วก็มีรัฐบาลที่ดีคอยดูแลให้การสนับสนุน
ค่ะ
แล้วก็ส่งเสริมเขา
ค่ะ
นะให้เขามีเงินอาจารย์คณาจารย์ทั้งหลายให้มี ให้มีรายได้ที่ดีอะไรต่างๆมันก็จะดีกว่า ผมมานั่งนึกนะครับบางบางบางครั้งนะในสมัยจอมพลสฤษดิ์นะซึ่งเป็นรัฐบาลเผด็จการทหาร
ค่ะ
นะครับสร้างมหาวิทยาลัยของรัฐเนี่ยใหญ่ๆมาเยอะแยะเลยหลายมหาวิทยาลัยเอาลองดูสิฮะมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะก็จอมพลสฤษดิ์สร้าง
ค่ะ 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 ค่ะ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์ก็จอมพลสฤษดิ์สร้าง
ค่ะ
มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ค่ะ
รู้สึกจะเริ่มแต่จอมพลสฤษดิ์แต่มามามาเสร็จจอมพลถนอม
ค่ะ
นะแล้วยังมีมหาวิทยาลัยตั้งหลายอันซึ่งผมจำไม่ได้
อืม ค่ะ
นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้แต่พอมาถึงยุคไอ้ปฏิวัติระยะหลังนี่
ค่ะ
มันดันเอามหาวิทยาลัยออกนอกระบบก็มี
ค่ะ
ยิ่งไอ้ระบบไอ้ไอ้ยุคที่มาจากการเลือกตั้งนะฮะ
ค่ะ
มันก็หาเงินกันโดยการเอามหาวิทยาลัยออกนอกระบบอีก
ค่ะ เนี่ยค่ะนี่
แม้กระทั่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งในหลวงรัชกาลที่ห้าที่หกทรงพระราชทานให้เป็นสมบัติของประชาชนเพื่อจะได้มีความรู้นะเพื่อจะได้มีสถานที่การศึกษา
ค่ะ ค่ะ
อย่างดีมีเกียรติเหมือนอย่างในต่างประเทศเขาเมืองเรียกว่าเป็นเมืองการศึกษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ดันเอาไปให้เขาทำการค้ามั่งไปนั่นอะไรเพราะมันได้สตังค์ใต้โต๊ะกันนะ
อืม ค่ะ อืม เนี่ยค่ะ โยกำลังจะถามย้อนกลับไปว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนี้มหาลัยออกนอกระบบแล้วเนี่ย นักการเมืองได้ประโยชน์ตรงไหน เพราะบางคนก็ยังสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วไปเกี่ยวข้องกันได้อย่างไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันได้ประโยชน์แล้วมันก็ส่งพวกมันไปไปไปนั่นน่ะสิ
อืม ไปนั่งเป็นบอร์ดบริหาร
คุมมันแล้วเพราะว่าเมื่อมันอยู่ในรอบนอกระบบมันก็ยังต้องการเงินของรัฐอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะอืม
นะ มันก็ดูอะไรได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
นะแล้วก็
คืออาจจะ
การการอยู่ใน การเป็นรัฐวิสาหกิจมันมีกฎหมายควบคุมอะไรต่ออะไรหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็คือหลักๆแล้วล่ะ คือการที่มหาลัยออกนอกระบบเนี่ย หนึ่งคือตัวนักเรียนเองเนี่ย ถ้าเกิดสมมติที่บ้านไม่มีกำลังทรัพย์พอหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็ไม่สามารถ คือเหมือนถูกตัดสิทธิ์จากการศึกษา
ใช่